ก่อนที่จะรับชมอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งขอขอบคุณทุกๆท่าน
ลิเกของเรานะครับก็ขอเสนอให้ท่านได้ชมในท้องเรื่อง ใครคือผัวนะครับ ฉากแรกพบกับพระราชาแห่งปัญจรานครเลยครับ ลิเกนักลำ
สวัสดีครับ ท่าน
เสียงดีๆร้องไปท่านผู้ชมก็รอฟังอยู่
กราบท้าแฟนๆที่มากันแน่นคือ
ร้องไปสิครับร้องไปฮะ ชอบ
สวัสดีครับ ญาติโอ้ย
ไปด่ามันทำไมอ่ะ
โอ้โห พัดหูจะหลุดอยู่แล้ว
ใครล่ะคนนั้นน่ะ
ห่างๆหน่อย พงพัด
เนี่ยละพงษ์พัฒน์วัชรบรรจงอ่ะ
ไม่จ้างมาพัดฉันเนี่ย
อ๋อเป็นคนพาก
ใช่ไหมพงพัด
ใช่ไหมยังค่ะ
หนักแน่นเป็นทหารเราต้องหนักแน่น
ครับผมเสียงดีร้องให้ฟังหน่อยสิฮะ
อ่า ว่าโลกมนุษย์เรานี้เสมือนเวที เสียงทาย
เสียงดีจริงๆ
บางถูกฉลกบางโชคร้ายชีวิตต้องกลาย พันผ่อน ว่านอกแต่จากความตาย แล้วไม่มีอะไรแน่นอน
ร้องดีมีคติเออ
นี่ไม่ต้องลำ ไม่ต้องลำพัดอย่างเดียว
แหมเขาลำนะผมอยากจะเลิกดูลิเกซะเลย
ลำเกินฐานะครอบครัว ขอสมมตินามตามท้องเรื่อง
ครับ
อันตัวข้าพเจ้าเองเป็นพระราชา
พระราชา
ปกครองเมืองนี้มาเป็นเวลาช้านาน
ครับผม
มีนามอยู่แล้วว่าเจ้าชายมังสุรนาถ
อืมทำไมชื่อแบบนี้ล่ะฮะ
อ้าวนี่เล่นแบบเรื่องพม่าไงพม่าก็ต้องมีมังมีมะอะไรอย่างนี้
พม่า อ๋อถ้ามีเชื้อหน่อยแล้วก็เป็นพวกมัง
เออพวกเจ้าเมืองเรียกมังเออ
มัง แล้วอย่างคนนั้นล่ะฮะ
อ๋ออย่างนี้มะ
มะอะไรล่ะ
มะหมัดละซอนและ
เฮ้มันละซอและนี่มันอิสลามไม่ใช่เหรอครับ
อ๋อเขาเป็นลูกครึ่งไงเนี่ยที่เขาบอกว่าผิวพม่าในตาแขกไง
ผิวพม่าเนี่ยผิวเหลือง
โอ้
โอ้ตาแขกน่าใช่ฮะเอ็มมะนี่แม่มันนะ
ไม่ใช่มะไม่เกี่ยวที่หมายถึงว่าพม่าก็ต้องมีมะ
อ๋อครับผม
อ่า ข้าพเจ้าเองปกครองบ้านเมืองร่มเย็นเป็นสุขมาช้านานแต่ต้องมีเรื่องกลุ้มใจน้อยใจเพราะลูกสาวตัวเอง
อ๋อทำไมล่ะฮะ
คิดดูเราเป็นเจ้าเมือง
ใจเย็นๆใจเย็น
ลูกสาวแทนที่จะเชิดหน้าชูตาครอบครัวต้องมาสร้างความอับอายไอ้เราเป็นพ่อน้อยใจ
ฮะ โธ่ใจเย็นใจเย็นค่อยๆเล่าช่วยเหลือได้ก็จะช่วยน้อยใจลูกถึงขนาดโมโหตัวสั่นเชียวเหรอ
หนาวไอ้เนี่ย เบาหน่อยที่ซอนแล้ว อุ้ยทำไมพัดโหดขนาดนี้
สอนแล้ว
เบาๆโอ้เดี๋ยวดูหน่อยสิ
ครับผม
นี่โบกไปเอามาจากไหนเนี่ย
ฮะ
ซื้อที่รถเข็นครับ
ในเมืองไปซื้อตามรถเข็นแล้ว
รูปร่างเหมือนไม้กวาดบ้านผมนะ
มีปัญหาเรื่องลูกสาวตัวเอง
ลูกสาวท่านทำไมล่ะครับ
มีลูกสาวเราเป็นถึงเจ้าเมืองลูกเกิดท้องกันมาแต่หาพ่อไม่ได้
ครับ ท้องแล้วหาพ่อไม่ได้
เออ
ลูกท่านไปป้วนเปี้ยนอยู่ที่โรงเรียนตำรวจนครบาลหรือเปล่า
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าลูกหลงเข้ามาในนี้หรือเปล่า
ท่านอันนี้ละหาพ่อไม่ได้แน่นอนเยอะ
แต่คิดแล้วไม่ใช่ในเมืองของเรามีกฎไว้ว่า
เออ
หากว่าใครผู้ใด
ครับ
ทำให้ลูกสาวเจ้าหรือว่าคนในวงตระกูลเจ้าท้องนี่ต้องถูกตัดหัว
ไอ้คนที่ทำองค์หญิงท้องเนี่ยผมคิดว่าจะต้องเป็นคนภายในนี่แหละ
มันมีอยู่สองคนเป็นทหารชั้นผู้ใหญ่
ฮะ เข้านอกออกในได้
เข้าได้ทั้งนอกออกได้ทั้งในเลย
ยังไงกัน
เป็นคนสนิทของเรา
สองคนนี่แหละต้องคนใดคนหนึ่งแน่เลย
ชื่อว่ามังลายกับชเวลองเป็นแม่ทัพนะ
เหรอฮะ นั่นแหละนั่นแหละน่าสงสัย
และป่านนี้ยังไม่ขึ้นเฝ้าเลย
สอบพิรุธเลยเห็นไหม
เออ นี่ลิเกเหรอ
เอ๊ะทำไมช่วงล่างหายไปไหนหมดล่ะครับ
ชเวลอง หลับอยู่ในห้อง ได้ยินท่านร้องเรียกหา นี่แปลกใจนักเป็นหนักหนา ในเมื่อเวลาตีสี่
มังสุรนาถ เรียกหา มังลายก็มา พอดี
ดีมาก ไม่ต้องล้ำ โอ้โห
อาจยาโทษไปพ้นเกล้าข้าพระพุทธเจ้าบริษัทนิธิทัศน์โปรโมชั่นขอถวาย
นี่นี่ยาวไปแล้วยาวไปแล้ว
เออยาวไป
แหม มากไป
ขอให้พระองค์มีพระชนอายุยืนหนึ่งวัน
นี่ให้ตายเดี๋ยวนี้เลยดีไหม
ทำไมอ่ะ
หมื่นหมื่นปี
วันเดียวก็เมื่อยแล้วใครจะมายืนนานนักหนา
เอาละเรามาพูดกันเป็นเรื่องเป็นราว เมื่อคืนนี้ใครอยู่เวรอยู่ยาม
ผู้หมวดไม่อยู่หัวหมู่ไปเที่ยวอยู่ผมคนเดียวเหตุการณ์ปกติ
ฮะปกติมึงรู้ไหมว่าลูกกูท้องอ่ะ
ฮะ
และเจ้าล่ะ
ผู้หมวดไม่อยู่หัวหมู่ไปเที่ยวเหลือผมคนเดียวเหตุการณ์ปกติ
ปกติแล้วลูกกูท้องได้ยังไง
เฮ้ย
และเจ้าล่ะ
ผมบอกไม่อยู่ผมไม่อยู่ผมไม่อยู่ไอ้การปกติกับผม
อ้าวเฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่ ไม่รู้ว่าใครอยู่กันแน่
เอ๊ะใครมันกล้าฝืนกฎมนเทียนบานอย่างนั้นมีโทษถึงประหารชีวิต
เจ้าสองคนบอกมาว่าใครเป็นคนทำลูกเราท้อง
เมื่อคืนผมทำไปเที่ยวผับเพื่อค่ะไม่รู้เรื่องเลย
และเจ้าล่ะ
อยู่ร้านลาบ
อะไรเป็นทหารชั้นผู้ใหญ่อยู่ร้านลาบแล้ว
สังสรรค์สังสรรค์
ให้รับมาซะดีๆถ้ารับตอนนี้เราจะไม่เอาโทษ
ว่าไม่รู้เรื่องเลยจะรับได้ยังไง
ฮะถ้าเจ้าไม่ยอมรับเราจะเรียกคนกลางมาตัดสินถ้าชี้ตัวว่าคนไหนเป็นผัวแล้วก็ จะถูกตัดหัว เข้าใจไหม ทหารไปเรียกเจ้าหญิงมา
ขอเดชะคือเมื่อคืนหม่อมฉันเมามากไปหน่อยพี่ค่ะอาจจะท้องกับหม่อมฉันก็ได้หม่อมฉันอาจจะลืมตัวพระธิดา
เพอเจอไม่ดูรูปร่างองค์หญิงอะท้องกับข้าพเจ้าเอง
อ้าว
เป็นไปได้ยังไงอย่าไปท้องกับท่านท้องกับเรา
หุบปาก ไม่ต้องเถียงกันนี่เมียกู
อ้าว
โอ้โห
ทะเลาะกันทำไมเนี่ยคนยังกลุ้มใจอยู่
แย่งกันเหลือเกิน เป็นอะไรน้องหญิง
กลุ้มใจสิไหมคะ
กลุ้มใจเรื่องอะไร
เรื่องลูกสาวสิ
อ้าวพี่รู้แล้วว่าลูกเราน่ะท้องแต่หาพ่อไม่ได้
เด็ดพี่
ว่ายังไงน้อง
เมื่อคืนเนี้ยผมฉันตัดสินใจไปถามลูกสาวเลยไปคะ
เออเออเออไปถามลูกแล้วลูกว่ายังไง
เขาร้องไห้ใหญ่เลยอะ
แล้วบอกไหมว่าใครเป็นผัว
เขาบอกไปคะ
จริงเหรอเออลูกว่ายังไงบ้าง
ไปคะ ลูกสาวเขาบอกว่าคืนนั้นน่ะ
เออเออทำไม
เขาน่ะ
เออน้องพี่เกือบจะเข้าใจแล้วอีกสักเที่ยวได้ไหม
อะไรเนี่ยแต่พี่ไม่ได้ฟังเลยเหรอ
ก็ก็ฟังอยู่แต่ยังไม่เข้าใจ
โถตั้งใจฟังหน่อยสิ
หนูน่ะตั้งใจเล่าหน่อยสิจ๊ะ เกือบจะรู้เรื่องแล้วยังไงไปถามลูกลูกว่ายังไง
ลูกสาวเขาบอกว่าคืนนั้นน่ะ
คืนนั้นล่ะทำไม
ใช่คืนนั้นน่ะ
อืมอืม
เขาเลือกออกไปแล้ว
จริงเหรอเนี่ย ไม่น่าเชื่อ พ่อ ทำไมลูกพ่อทำไมถึงไปอย่างนี้
ไปถีบมันทำไมล่ะ
แทนที่จะช่วยกูฟังรู้เรื่องไหมเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ไม่รู้เรื่องเลยค่อยๆเล่าลูกเราว่ายังไง
เขาบอกว่าคืนนั้นนะเขาไม่รู้จริงๆว่าใครทำก็ท้องไปคะ
และแล้วก็ไม่ยอมรับยิ่งนึกก็ยิ่งกลุ้มอะอย่างนี้ไปเรียกลูกสาวเรามา
ใช่ ไปคะเดี๋ยวพี่
เออ ลูกหญิง
ลูกหญิงเอามาหาแม่เลยลูก
พึ่งพกผิน บินลอยดิ่วเควงเอาเสียงเพลงแลกเงิน
โย
พึ่งก็หวัง
โย
แฟนพึ่งยังไม่เมื่อ
โย
ปล่อยพึ่งเดินที่สลัว
โย
พึ่งได้กิน กินพึ่งไปหลายตัว ทางครอบครัวเลยอดกิน
ไป ไป
ไปตี
ไป
ฮู้
ชิว
ชิวไป
ไป
ไปตี
ไป
ไปไป
นี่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  มันไม่มันอย่างที่มึงคิดหรอกนั่นน่ะ เพลงก็ช้าจะตายหาไปอ่า สวัสดีถวายบังคมไหมคะเสด็จพ่อ
หนูทานโทษนี่ท้องหรือล่มชูชีพเนี่ยลูก
อืม อ่าท้องไหมคะ
บอกพ่อได้ไหมว่าใครเป็นคนทำเจ้าท้อง
จำไม่ได้อ่ะ
เอาละทหารเงยหน้าขึ้นได้
ทรงพระเจริญฮะโทษ
อ้าวมาเตะฉันทำไมเนี่ย
ไหนบอกจะนำพระน้องหญิงออกมาทำไมเอาพระเจ้าย่าออกมาเนี่ย
โธ่ ย่าที่ไหนแล้วนี่ลูกฉันเอง
ฮะ
น้องค้าง
น้ำค้างเหรอ
ค้างคาว
เจ็ดพ่อเนี่ย นึกไม่ถึงจริงๆว่าพระธิดาจะทรงมีพระสิริโฉมเลยเออ
แม่เลอเลิศ
นี่แหละที่ว่างดงาม
ก็นี่ไงงดงาม
มันงามตรงไหนเนี่ย
อ่ะงดงามว่าแกหมายถึงอะไร
งดงามก็ต้องสวยหยาดฟ้าไง
โธ่ไปแปลซะเลิศเลองดงามว่าฉันเนี่ยหมายถึงว่างดแล้วซึ่งความงาม เรื่องความงามเนี่ยไม่ต้องพูดถึงงดไปเลย เอาอย่างนี้มีเบอร์อยู่สองเบอร์เบอร์หนึ่งกับเบอร์สองใครจับได้เบอร์หนึ่งแต่งงานกับลูกเรา
อ้าวแล้วทำไมท่านไม่จับล่ะ
อ้าวเราเป็นพ่อมันจะไปจับทำไม
อย่าเอาคำนี้มาอ้างเลยคนลงหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ท่านทุกวัน
อ้าวนี่มันว่าฉันว่าลูกทำเมีย นี่กูไม่ใช่หมานะเอ๊ะ
แน่
เออไม่แน่ใจ
นี่ถ้าท่านไม่จับเราก็ไม่จับ
อ่าฉันจับก่อนแล้วกัน
เอา ไม่ต้องเสกแล้วเหลือเบอร์เดียว
จะมาเสี่ยงทายอยู่อีก เปิดเลย
เดี๋ยวยังเปิดไม่ได้พรุ่งนี้สามโมงเช้ามาเปิดพร้อมกันแต่จำไม่ได้ห้ามแอบเปิดดูก่อนใครเปิดดูก่อนถูกตัดหัวและถ้าใครได้เบอร์หนึ่งแต่งงานกับลูกเราไปลูก
เจ้าพระคุณขอให้พี่ชุดดำจับได้เบอร์หนึ่งทีนะ
โอ้โหทุบซ้ำ
นี่เป็นคำสั่งของเจ้านะห้ามเปิดเบอร์ดูก่อน
เรื่อง เรื่องอะไรจะเชื่อล่ะเดี๋ยวถ้าเกิดพรุ่งนี้ไปเปิดได้เบอร์หนึ่งกูไม่ช็อกเหรอ
ทำไมอะ อะไรว่าเป็นลูกเขยเจ้าไม่ชอบ
เอาป่ะล่ะ
ไม่เอาครับ
เปิดดูก่อนถ้าเป็นเบอร์หนึ่งจะได้แก้ไขทันเออโล่งใจไปทีคิดว่าจะเป็นเบอร์สองหรือเบอร์สามที่แท้ก็เบอร์หนึ่งเอง
อ้าวแล้วจะโล่งใจทำไมเล่า
อยู่ไม่ได้แล้วต้องไปหาเปลี่ยนเบอร์ก่อน
เชิญครับเชิญครับและแล้วเขาก็นำเบอร์หนึ่งไปเปลี่ยนอีกมุมหนึ่งเป็นห้องนอน แหมลิเกทั้งคณะผมเกลียดคุณคนเดียวนะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ชุดน่ะสวยครับแต่เกลียดคุณใส่รองเท้าแตะเนี่ย ดูดิพอคุณขอโทษทีครับท่านผู้ชม
น้ำท่วมที่บ้านน้ำท่วม
อ๋อ
ลอยไปไหนไม่รู้ยังหาไม่เจอเลย
<laughs>
นอนไม่หลับ
ทำไมนอนไม่หลับเรา
ถ้าเกิดได้เบอร์หนึ่งล่ะ
อ้าวก็เป็นลูกเขยเจ้าอ่ะสิ
หมาเน่าทั้งตัวกูไม่เอาหรอก เปิด
แล้วทำไมไม่เปิดดูล่ะ
เออเปิดดูก่อน ถ้า ผมได้เบอร์สาม
เบอร์สาม
ผมได้เบอร์สาม
เบอร์สาม
ปีหน้าเลือกผมนะครับ
เอา พี่ไม่เกี่ยวกับเขาเลย
จะนอนแล้ว
เอาเหอะ
เอ๊ะถ้าเกิดเราหลับไปมีคนมาเปลี่ยนเบอร์ล่ะ ต้องเก็บเอาไว้ในที่สำคัญ
รอบคอบดีที่ไหนล่ะ
safety cut
safe เฉยๆ safety cut เครื่องตัดไฟปูปูนี่ใครฮะ
อ๋อเด็กในบ้าน
โอ้รูปร่างหล่อดีนะครับ โอ้โหคงจะอิจฉากันหลายคนนะนักเรียนตำรวจไม่มีโอกาสได้ไว้ผมยาวอย่างมัน
เอาไว้ก็วิดพื้นไม่พักแล้ว
โอ้โหรอบคอบดีจริงๆเลยพี่
อ่ะ มีใครจะมากล้าล้วงคออย่างเราในดาบประยูน
รู้จักกันเหรอ
เป็นครูฝึกที่น่ารักมาก
ในดาบประยูนเนี่ยนะ
ขนาดชิงช่องผิดที่ยังวิดพื้นไม่พัก
<laughs> เป็นไปตามกฎตามระเบียบ
นอนเราจะนอนแล้ว
แน่นอน อ่า
คนอย่างเรานี่หูตาไวขนาดมดเดินยังได้ยิน
มดเดินผ่านก็ได้ยิน
อ่า
แล้วยังเอาเบอร์ไว้ในเซฟอีกต่างหาก
ใช่
หลับตามสบายเลยพี่ อืม โอ้โหไอ้นี่มาเหมือนนินจาเลยเว้ย
ทุกคนเลยต้องอยากทุกพูดนะต้องใครมันนักนี่ พูดมาได้เล่นะ
เอาลองตัวนี้สิเอา
ฮัลโหล ฮัลโหลเป็นเพื่อนสนิทเขามา ฮัลโหลเนี่ยฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหลนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดผ้าแล้วพูดสิครับ
ทำไมเพื่อนอยู่ตรงฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล
นั่งอ่ะ
เออ สงสัยมันจะแอบเปิดดูแล้วไม่งั้นจะไม่ใส่เซฟไว้อย่างนี้หรอก
แน่นอน
ขอเวลาสักครู่นะช่วงนี้อย่าใช้เสียงนะฮะเพราะว่าเขาเป็นคนที่รู้สึกตัวไวเพราะฉะนั้นผม
อะไรครับพี่
มดเดิน
มดเดินผ่านมันยังได้ยินเลยแล้วมดอะไรครับ
มดใหญ่หน่อย
มดตาหน่อย ไปเล่นมดมดใหญ่หน่อย
ขอเวลาสักครู่ฮะ ผมจะเปิดเซฟ สักครู่
อย่าเพิ่งเงียบกันครับอย่าอย่าเพิ่งขำมดใหญ่หน่อยฮะ ขอเวลาให้มันเปิดเซฟสักครู่
ใครใครจะล้วงคอในดาบประยุน
หลับหลับ อยู่ในเซฟอยู่เซฟ ขอเวลาเงียบสักครู่หนึ่งนะฮะ สงสัยบ้านไอ้นี่อยู่ข้างอู่ซ่อมรถแน่ ไม่ตื่น เฮ้ยยังไม่ตื่นเลย เฮ้ยถึงขนาดระเบิดก็เชื่อหรอวะอ้าว นี่มึงมึงไม่ต้องเสียวแล้วไอ้นี่มันเสียวมากกว่ามึงอีก อ้าวนี่หลับหรือตายครับเนี่ย
เอาไปเลย
ตื่นแล้วเหรอ
ละเมอ
เฮ้ยละเมอละเมอรีบออกไปนะ
โอ้โอ้
แหล่ครับเพลงแหล่
โอ้ โอ้โอ้จะขึ้นเฝ้าองค์พระราชาที่ได้ไม่ร้องไม่ร้อง
ทำไมไม่ร้องล่ะเขากำลังชอบ
ตบมือเกินเหตุไม่ร้องแล้ว
โอ้เขาเชียร์ก็ไม่ชอบ
เปิดดูก่อน ฮะ นี่ใครล้วงคอเป็นนายดาบอย่างเราเนี่ยฮะ รู้ไหมทำไมบอกนี่จับวิดพื้นหมดเลยนะ ไม่ได้แล้วเดี๋ยวจะหมดเวลา ต้องรีบไปเปลี่ยนเบอร์ซะก่อน
ครับเชิญครับเชิญครับ โอ้โหแล้วเขาก็นำเบอร์หนึ่งไปเปลี่ยน อีกมุมหนึ่งเป็นห้องนอนของพระราชา
การพลาดไม่ต้องลำ
อ่าลำ
โอ้โหขยันลำจริงๆดูเบอร์แล้วก่อน เบอร์สอง
โชคดีโชคดี
ปลอดภัยเฝ้าเบอร์ให้ดี
อ้าว แล้วตาเขาเป็นไรฮะน่ะ
ให้กินม้าเข้าไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวม้านี่มันไม่ใช่ของดีเลยของผิดกฎหมายอีกต่างหาก
แต่บางครั้งมันจำเป็นก็ต้องใช้แล้วถ้าเกิดไอ้นี่มันหลับแล้วใครมาเปลี่ยนเบอร์ว่ายังไง
ขอให้เป็นครั้งสุดท้ายอย่าใช้อีกและของไม่ดีแบบนี้อย่าเอามาพูดถึงไม่เอา
อ่า นี่กินม้าแล้วกินช้างเข้าไปเนี่ย
นั่นน่ะสิไม่ตาโป้ขนาดนั้น
ทำไมตาบ อุ้ยเฝ้าให้ดีนะพงษ์พัฒน์
ครับผม
เรียบร้อย
อ้าวมาทำไมอ่ะ
อ้าว
ไปไหน มาทำไม
ช้อนเหน็บเอวหล่นฮะ
ไปโหลดที่ไหนอ่ะ
ไม่รู้หล่นที่ไหนมาหาช้อนเดี๋ยวโดนคุมฝึก
อย่าทำช้อนหายนะจะโดนตี อืมหลับ
ทหารทุกคนขึ้นเฝ้าได้
อ้าว มาแต่เช้าเชียว
เยอะ ถวายบังคมพระราชบุตรเขย ได้ดิบได้ดีแล้วอย่าลืมเพื่อนล่ะ
หรือจะเป็นไอ้นี่ที่เปลี่ยนเบอร์กู
เปิดได้ยังไหมค่ะ
อ้าวเปิดเลย
ดูสิได้เบอร์สาม
เอาเบอร์กูไปยืนยิ้มอยู่นู่น
<laughs> ทีนี้ก็เหลือเจ้ากับเรา
พะยังค่ะ
ทีนี้เราก็มาลุ้นกันซิว่าใครจะเป็น the winner
<laughs> แล้วเวลาอีกสองนาทีเปลี่ยนเบอร์กันไหม
<laughs> อะไรเราไปเจ้าเมืองอะไรจะมาเปลี่ยนมุ้งเป็นบ้าบ้าแล้วมาเปลี่ยน
แกจะบ้าแล้วไงฮะ
แล้วไปชวนเขาเปลี่ยนทำไมอ่ะ
นึกว่าเขาจะทำไม่ได้ เปิดดูเลย ฮะ ฝ่าบาทเล่นขี้โกงนี่ไหมคะ
ก็ไม่อยากเปลี่ยนเอง
ดูสิมั่วไปมั่วมากูได้เบอร์สอง
ไม่ต้องชักไม่ต้องชักเออ เดี๋ยวลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา
เฮ้ยนี่นี่โมคะโมคะ
โมคะได้ไงอ่ะ
มีที่ไหนพ่อไปแต่งกับลูก
เออ
ไอ้อย่างนี้เดี๋ยวหาวิธีอื่นแล้วกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอางี้ อะไรลูก
เออเจ็บท้องแล้ว
เจ็บท้อง
เจ็บท้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งคลอดเอาแบบนี้
เอาไงฮะ
ถ้าเด็กคลอดออกมาหน้าตาเหมือนใครคนนั้นแต่งงานกับลูกเรา
ดีที่สุด
ออกเลยลูกออกเลย อ้าว ออกเป็นหมา
กาลีบ้านกาลีเมืองพี่ค่ะ
ฆ่ามัน ทั้งแม่ทั้งลูกเลย
เฮ้ยหยุดนะ ผู้หญิงฆ่าใครอย่าแตะ และแล้วผู้เป็นผัวก็เผยโฉมออกมา เขามาในมาดของหลิวเต้าหัว
อ๋อ ไอ้นี่เองฆ่ามัน
ลูกใครใครก็รักถึงแม้ว่ามันจะออกก็เป็นหมา แต่หน้าตามันก็เหมือนกูตาย เมียจ๋า เมียจ๋าอย่าอยู่เลย เฮ้ยหนังเหนียวหนังเหนียวเมียหนังเหนียว ลูกพ่อไปอยู่กับพ่อเถอะ